สวัสดีค่ะ วันนี้ทำ Pick a card นะคะ ใน topic ว่าคุณจะสมหวังกับคนนี้ไหมนะคะ คุณนึกถึงคนนั้นเลย คุณจะสมหวังกับคนนี้ไหมนะคะ มีไพ่ให้เลือกนะคะ ชุดที่1คริสตัลสีม่วง ชุดที่2คริสตัลสีเหลืองนะคะ หรือคุณชอบหลังไพ่ชุดไหนคุณก็เลือกได้เลยค่ะ พลังงานไพ่ชุดที่1นะคะ ท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่1นะคะ topic เรานะ คุณจะสมหวังกับคนนี้ไหม อาจารย์ขอดูพลังงานท่านก่อนนะคะ ท่านที่เข้ามานะคะ ท่านได้ไพ่ Page of Cup นะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยหรือเปล่านะคะ กับคนคนนี้ เหมือนท่านเนี่ย เห็นเขาก็พึงพอใจเขานะ แต่คนนี้รู้สึกอ่านใจยากมากค่ะ เขาดูนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยจะ มีปฏิกิริยาให้รับรู้สักเท่าไหร่ด้วยว่าเขาชอบเราหรือเปล่า นะ คุยน้อยอะค่ะ เวลาคุณพูดคุณคุยกับเขาเขาก็คุยนะ แต่เขาจะไม่ได้เหมือนกับ ทักทายคุณก่อนหรือเข้าหาคุณก่อนน่ะ เหมือนเขามีพื้นที่ ส่วนตัวหรือ safe zone เขาเอามากๆเลยอะ และเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอีโก้หยิ่งทะนงนะ และก็อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ด้วย เขาอาจจะเป็นชาว ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ หรือธาตุไฟมีครบทุกธาตุเลยอะธาตุไฟธาตุดินธาตุลมนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนูดินพฤษภกันมังกรธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ ที่ณตอนเนี้ยนะคะ คนคนนั้นที่คุณคุยอยู่นะ หรือคุณชอบอยู่บางคนไม่ได้แปลว่าคุยนะ ถึงขั้นคุยแค่แอบปลื้มแอบชอบอาจจะทำงานที่เดียวกันก็ได้ แต่บางคนก็เหมือนคุยกันในเชิงเพื่อนก็มี แต่ก็ยังเหมือนกับ เขาไม่ค่อยแสดงออกมากอะแต่คุณชอบเขาอะไรประมาณนี้ แล้วมันเป็นไปได้ไหมอะที่ คนคนนี้จะเหมือนกับ ให้ใจคุณหรือรักคุณนะคะ เป็นไปได้ไหมขอพลังงานไพ่นะ ไพ่บอกว่า อัศวินเหรียญ The Moon เหมือน โอ้ คนคนนี้น่าจะเหมือนกับมีปัญหาในความรักมาก่อน ความล้มเหลว ความผิดหวังที่ เขาเจอมาแบบเจ็บปวดแสนสาหัสสากรรจ์พอสมควร เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเปิดใจกับใครก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เขาค่อนข้างยังลืมอดีตที่เจ็บปวดไม่ค่อยได้ นี่ละมั้งเป็นประเด็นที่เขาดูนิ่งๆ ดูไม่ค่อย active กับความสัมพันธ์นะคะ เพราะเขามีความรักที่ผิดหวังคือคนอกหัก มาก่อนเนาะก็จะค่อนข้าง มีพื้นที่ของตัวเองไม่ค่อยจะไว้วางใจใครง่ายๆนะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้หรือเป็น ชาวราศีเมษชาว ราศีมีนก็มีนะคะ และยังไงอีก ไพ่The Star ไพ่ สองถ้วยอาจารย์ว่าเขาก็ชอบคุณนะ เขาชอบ แต่เขาแค่สงวนท่าที เนี่ยจริง เขาสงวนท่าทีดูแบบนิ่งๆวางตัว แต่ลึกๆเราชอบ นะคะหรือกำลังมอง จังหวะและโอกาสที่จะเข้าหาคุณอยู่เหมือนกันชอบค่ะนะและยังไงอีก เขาจะ take action ก่อนไหมแบบนี้ในเมื่อเขาก็อีโก้สักขนาดนี้แล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัวทั้งที่ชอบก็พยายามที่จะ ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองเนี่ย Hanged Man สามไม้ สามดาบ โอ้โห ก็คงใช้เวลานะคะสำหรับ ท่านที่เลือกชุดที่หนึ่งเนี่ยเพราะคนคนนี้ชอบ แต่ไม่ค่อยจะมีปฏิกิริยาสักเท่าไหร่เพราะยังฝังใจกับอดีตที่เจ็บปวดก็ยังไม่อยากเริ่ม ในณตอนนี้ยังไม่อยากที่จะ แบบรักใครอ่ะไม่อยากเจ็บปวดอีกครั้ง นะคะแบบนั้นเลย เขาจะยังไม่เริ่ม ต้นก่อนนะคะทั้งที่เขาพึงพอใจคุณนะ แล้วถามให้ควรทำยังไงล่ะแบบนี้ ในเมื่อตัวท่านที่เข้ามาก็ชอบคนนี้แต่คนนี้ก็ไม่ได้ที่จะเหมือนกับเข้าหาคุณก่อนน่ะ คุณควรทำยังไง ไพ่ขึ้นราชาถ้วยเลยนะ ไพ่แสดงความรู้สึก คือเราต้องอ่อนหวานหรือมีแบบ นิดนึงอ่ะให้เขารู้ว่าเรา ก็ชอบเขาแต่นิดเดียวนะไม่ได้เยอะนะเนี่ยเห็นไหมไพ่เจ็ดเหรียญก็เหมือนมีเขาเรียกว่า มีความเป็นตัวของตัวเองเหมือนกันท่านอ่ะท่านก็ไม่ได้แปลว่าจะอุ้ย รักเขาก็จะแบบเสนอโน่นเสนอนี่ไม่ใช่นะท่านก็ระวังตัวนะไอ้ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ย กลัวเสียเชิงตัวเองเหมือนกันน่ะนะ แล้วยังไงอีกล่ะควรทำยังไงล่ะแบบนี้ นะคะไพ่ เดอะซันเหมือนไพ่จะบอกว่าก็ทำตัวเองให้โดดเด่นให้เป็นที่สนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การแต่งตัวก็ได้หรือการสร้างตัวเองให้เป็นที่นิยมมีชื่อเสียง เป็นที่สนใจอ่ะประมาณนั้นอ่ะไพ่อยากให้คุณอ่ะนะคะทำภาพลักษณ์คุณให้ดูดี ให้เป็นที่สนใจของเขาให้ได้อ่ะนะคะคือ มันก็พูด อธิบายยากนะเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าคุณกับเขาอ่ะเจอกันเพราะ ในสังคมแบบไหนอ่ะนะคะถ้าเป็นสังคมที่จะต้องเหมือน มีโอกาสไปงานเลี้ยงสังสรรค์เนี่ยคุณต้องพยายามละ พยายามแต่งตัวสวยๆหรือแต่งตัวหล่อๆให้เป็นที่สนใจของเขาแล้วอาจจะเข้าไปคุยกับเขาก่อนอะไรประมาณนั้นนะคะเมื่อได้คุยเมื่อแบบคนเราเมื่อได้คุยเนี่ยมันจะเข้าใจว่าคนคนนี้ เชื่อใจได้ไหม คบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันถ้าแค่มองกันแล้วไม่คุยไม่ ศึกษากันนี้ก็จะยากเลยนะคะ ถ้าในเมื่อไพ่บอกอย่างนี้แล้วถ้าคุณทำเหมือนที่ไพ่บอกเนี่ยคุณจะ มีโอกาสสมหวังไหมถามไพ่นะคะขอให้ไพ่ตอบอีกครั้งนะ คุณจะสมหวังไหมเขาจะหันกลับมามองคุณแล้วเลือกคุณน่ะ บ้างไหมล่ะ พลังงานไพ่8ดาบ10ดาบ ไพ่ The World โอ้อีโก้สูงจริงๆ คืออาจารย์มองว่าไม่ได้สมหวังง่ายๆก็ต้องพูดตามหน้าไพ่จริงๆต่อให้เราพยายามแล้วก็ตาม คนคนนี้แบบยากมากจริงๆถ้างั้นควรที่จะ ถอยไหม ถอยไหมล่ะโอ้ไพ่ก็ไม่ได้บอกให้ถอยซะด้วยสิ หนึ่งไม้ก็คือต้องเอาชนะให้ได้ทำ balance ถึงแม้จะใช้เวลา อย่าเพิ่งถอยอย่าเพิ่งท้อ นะ ต้องมีสักวันที่เขาอะจะต้องแบบเข้าหาคุณก่อนแล้วเปิดตัวคุณ เข้ามาหาคุณอะไรประมาณนี้ไพ่ยังบอกว่าให้สู้ต่อไป เราต้องชนะเราต้องกุมหัวใจเขาได้เขาต้อง เขาเรียกว่า หันมาสนใจเราเองอะประมาณนั้นสรุปแล้วไพ่ยังไม่ได้บอกให้ถอยก็ลองดูนะคะใช้ทุกกลยุทธ์ที่คุณมีก็แล้วกันแล้วคุณจะเอาชนะเขาได้เพราะว่าจริงๆแล้วไพ่ Judgment อาจจะมีเรื่องของ เหมือนกับดวงเนี่ยผูกพันกันอยู่พอสมควรแหละอาจจะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าพรหมลิขิตอยู่ก็ได้ที่ลิขิตให้มาเจอกันแค่มันอาจจะไม่ได้ง่ายไงในการที่จะเปิดใจของคนนี้ที่มีบาดแผลทางใจนี่มันยากยากพอสมควรนะคะ ถ้างั้นก็ใช้เวลาคุณก็ลอง แบบใช้เวลากับเขาเรียนรู้เขาแล้วก็ทำความรู้จักกับเขาเข้าหาเขา ให้หาช่องทางที่จะเข้าถึงตัวเขาให้ได้นั่นเองไพ่จะบอกประมาณนั้นไม่ให้ยอมแพ้ค่ะโอเคเรามาต่อด้วยไพ่ชุดที่2ค่ะ พลังงานไพ่ชุดที่2นะคะ คริสตัลสีเหลืองนะโอเคอาจารย์ขอดูพลังงานของ ท่านที่เลือกคริสตัลสีเหลืองหรือไพ่ชุดที่2ก่อน พลังงานท่านเป็นยังไง ไพ่เจ็ดถ้วยท่านเป็นคนที่มีความ คิดความ ฝันจินตนาการที่ใหญ่มากๆ Emperor โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของความรักคนที่เข้ามาจะต้อง หนึ่งนะมีความสมบูรณ์แบบชื่อเสียงอำนาจบารมีมีฐานะ อาจจะเลือกชาวต่างชาติก็ได้หรือเลือกคน ชาติเดียวกันก็ได้แต่จะต้องแบบ หนึ่งมีอายุหน่อยมีความมั่นคง นะต้องดูดีอ่ะบุคลิกภาพดีแข็งแรงอะไรตัวใหญ่ตัวสูงอะไรประมาณนี้เหมือนสเปคคุณเยอะพอสมควรนะคะ The Hangman นะคะคุณบอกว่าถ้ายังไม่เจอที่ใช่ก็จะอยู่คนเดียวแบบนี้ก็ได้ อยู่แบบสวยๆหล่อๆแบบนี้แหละอะไรประมาณนี้เพราะคุณวางสเปคไว้สูงมากไง นะเพราะฉะนั้นคุณก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ มีพื้นที่ของตัวเองค่อนข้างเยอะ นะคะถึงแม้ว่าคนนี้คุณจะปลื้มๆอยู่แต่คุณก็ ไม่ได้แปลว่าคุณจะเข้าหาก่อนนะนี่แต่คุณจะเหมือนกับ จะหาวิธีการทำให้เขาอะสนใจเรามากกว่านะคะนี่คือท่านที่เลือกไพ่ชุดที่สองนะท่านจะเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดในการวางแผนที่จะให้คนเนี้ยมาติดกับดักอ่ะนะประมาณนั้นเลยแล้วยังไงล่ะ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณล่ะทีเนี้ยมาดูความรู้สึกเขาคนนั้นที่ท่านก็ปลื้มๆอยู่เนี่ย หรือบางท่านก็เป็นคนคุยกันอยู่แต่ยังไม่ได้พัฒนานะ เขาเป็นยังไงคนนั้นนะ ไพ่หนึ่งไม้ไพ่10ไม้เหมือนเขามีความรู้สึกอยากผูกพันนะกับคุณอยากเริ่มต้นกับคุณนะเห็นผีเสื้อมา กินเกสรดอกไม้มันก็เหมือนชายหญิงอ่ะถ้าพึงพอใจกันนะคะ ก็เหมือนผู้ชายอย่างเงี้ยพึงพอใจผู้หญิงก็ต้องเข้าหาเพื่อที่จะ ได้ตัวใช่ไหมก็แบบนั้นเลยคนคนนี้เขาก็กำลังเนี่ยพยายามอยู่นะพยายามที่จะเข้าหาคุณนั่นแหละนะคะถึงคุณจะไม่วางกับดักอะไรก็ตามเขาก็เข้าหาคุณนะ แต่ด้วยคุณเป็นคนฉลาดไงคุณก็จะต้องทำยังไงให้คุณเป็นที่สนใจสวยๆหล่อๆอย่างเงี้ยไพ่เก้าเหรียญและเขาคนนี้ก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร คุณทำวางแผนคุณไว้เขาก็มาติดกับดักอ่ะเห็นไหมดอกไม้อ่ะ มันมีน้ำหวานเหมือนกับดักให้ผีเสื้อเข้ามานั่นแหละเขาก็เป็นผีเสื้อแหละที่จะมาติดกับดักคุณและเขาก็ชอบคุณพึงพอใจคุณ คุณดูดีดูมีเสน่ห์ นะเขากับคุณดูแบบบุคลิกแบบ ดูดีทั้งคู่อะนะคะ คนเหมือน เขาเรียกว่าระดับเดียวกันหรือเขาอาจจะสูงส่ง มากๆกว่าคุณก็ได้นะคะแต่อย่างน้อยรสนิยมอะสูงเหมือนกันเลย นะและยังไงอีก เขาจะทำยังไงอีก ราชาถ้วยค่ะ แน่นอนคนนี้เข้าหาคุณก่อนจริงๆนะเข้ามาพูดมาคุยมา แบบแสดงความรู้สึก นะคะ มาแบบเล่าเรื่องของตัวเองให้คุณฟังด้วยเนี่ยมีอดีตแบบไหนยังไงผ่านอะไรมาบ้างโอ้โห ราชาถ้วยกับราชินีถ้วยสำหรับท่านที่เลือกชุดที่สองคุณกับเขาน่าจะเคยเป็นคู่กันมาก่อนแหละแบบนี้นะพลังงานเดียวกันเลยแล้วเขาเข้าหาก่อนแล้วเขาหาเรื่องคุยหาเรื่องที่จะทำให้คุณไม่เคอะไม่เขินนะคะเล่าเรื่องของตัวเองเป็นฉาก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 เลยประมาณนั้นเลยอะนะเพื่อที่จะให้คุณแบบ คุยแล้ว แบบไม่เคอะเขินแล้วสบายใจที่จะคุยกับเขานะ เขาน่ารักมากเลยแบบนี้นะ โอเคแล้วยังไงอีก ไพ่The Tower มันจะเกิดอะไรแบบรวดเร็วมากในสิ่งที่เขาปรารถนาในตัวคุณน่ะนะคะ เขาจะเหมือนกับจะรุก เขาไม่ปิดกั้นตัวเองจะรุกแต่เปิดแล้วก็บอกความรู้สึกกับคุณแบบ จนคุณอาจจะเซอร์ไพรส์ไปเลยอะว่าเอ้ยคนคนนี้รวดเร็วอะไรขนาดนี้นะคะอัศวินไม้เข้าถึงตัวคุณพลังงานธาตุไฟนะคะเขาก็จะบอกว่าเขาไม่เคยประทับใจใครเท่าคุณมาก่อนนะ ถึงแม้ว่า นะอดีตความเจ็บปวดจนเขาคิดว่า เขาจะไม่รักใครแต่พอมาเจอคุณ ใจเขาละลายเขารู้สึกว่าอุ๊ยมันทนไม่ได้ยังไงก็ต้องบอกรักยังไงก็ต้องแบบเปิดเผยอะไรประมาณนั้นเลยทั้งที่เขาอาจจะ เขาเรียกว่าตั้งสัตย์ปฏิญาณตัวเองนะจะไม่รักใครจะอยู่คนเดียว อะไรแบบนั้นพอสมควรแต่แล้วพอเจอคุณ ความคิดเหล่านั้นมันมาลายหายไปเลยอะอะไรประมาณนี้นะโอเคขอดูพลังงานต่อว่า แล้วตกลงคุณกับเขาเนี่ยสมหวังกันไหม นะคะJudgment นะคะ จริงพวกคุณต้องเคยผูกพันกัน อัศวินเหรียญ เด็กถือดาบโอ้ Empress สมหวังแน่นอนแบบนี้นะคะเพราะอันเนี้ยคือคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนได้พวกไพ่ Judgment นะคะจึงวนเวียนมาเจอกันอีกนะคะแล้วในที่สุด เขาคนนี้ก็สามารถที่จะเอาชนะใจคุณ ไพ่ เทพีดีมิเตอร์นะคะเป็นเทพีแห่ง ความรักได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณกับเขาจึงสมหวังในรักกันไม่ใช่คุณแสดงก่อนแต่เขาแสดงก่อนจนทำให้คุณเนี่ย แบบใจอ่อนเปิดใจกับเขาในที่สุดนะคะขอดูหลังไพ่ลุ้นได้เลยค่ะ แน่นอนค่ะ Victory ค่ะ6ไม้เท้า คุณกับเขาเป็นคู่กันค่ะ โอเคนะคะอาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ